อ่ะมาทำอะไรที่มีประโยชน์ช่วงน้ำท่วมดิเราช่วยอย่างอื่นไม่ได้ตอนนี้
ใช่ครับ ถูก
เราก็เอาความรู้เท่าที่เรามีครับมาบอกกล่าวกัน
ใช่ครับ
เนาะไปเร็วๆแล้วกันเราถ่ายเป็นคลิปด้วยแล้วอาจจะลงในแผ่นด้วยเผื่อคนอื่นมีความรู้ก็จะได้ไปบอกต่อๆกัน
ใช่ ถูกต้อง
อ่ะน้ำท่วมเอางี้เป็นการเตรียมรถสำหรับลุยน้ำมันก่อนความจำเป็น
นะ อย่างแรกเลยคือเหตุการณ์ทั้งหมดจะเริ่มต้นขึ้นคือเราเอารถจากบ้าน
โอเค อ่ะ ครับ
แล้วเจอน้ำท่วม
โอเค
โอเคถ้าท่วม step นั้นคือเรารู้อยู่แล้วว่าวันนี้เราจะออกเพราะฉะนั้นถ้าเราจะต้องเสี่ยงก็คืออุปกรณ์ช่วยในการเสี่ยงครับ
อ่ะโซเนกก่อนอย่างแรกนะครับ
ตัวไหนก่อนอย่างเช่นรถคันนี้ จะไม่มีสายหัวเทียนรถรุ่นใหม่ซึ่งเป็น direct coil direct coil เนี่ยโอเคเราป้องกันอะไรไม่ได้เท่าไหร่ไม่เหมือนสายหัวเทียนเพราะว่าการเข้าของน้ำก็จะน้อยกว่าอยู่แล้ว
โอเค ครับ ครับ
แต่ง่ายที่สุด แล้วก็ช่วยได้ก็คือเนี่ยครับพวกปลั๊กเนี่ยดึงออกมา ไว้หน่อยนึง
ไล่ความชื้นไปก่อน
ใช่เสียบกลับปุ๊บแถมนิดนึง แถมเลยฉีดไปเลย
คอนเซ็ปต์คือง่ายๆเราเอาน้ำมันไปเคลือบไว้ก่อนนะพอน้ำมาโดนน้ำก็จะได้หนีออกไปก่อน
ใช่ครับ ต้อง
โอเคอันนั้นประเด็นเรื่องของระบบ
ก็คือ
ไฟ
ปลั๊กไหนก็ตามที่เห็นว่าโดโดเดเดพวกเนี้ยคือวันนี้เราไม่ต้องบอกน้องๆหรอกว่าปลั๊กอะไรบ้างสำคัญที่สุดคือแถวหัวเทียนก่อน
โอเค
ครับและที่เหลือก็คือถ้าไหนใกล้มือก็ช่วยมันไปเลย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บใส่เข้าไปโอเคอีกหนึ่งกรณีออฟโรดเหมือนกันครับ
โอเคครับ
สังเกตได้ว่ารถที่น้ำจะเข้าอีกอันหนึ่งเวลาลุยน้ำเนี่ยน้ำจะโดนปะทะเข้าด้านนี้
ใช่
และช่วงขณะรถวิ่งจริงๆแล้วเนี่ยน้ำจะถูกแหวกออกไปน้องๆน้ำในห้องเครื่องจะไม่สูงเท่าระดับหน้ากระโปรงที่เราเห็น
ถูกต้อง
นะครับแต่สิ่งที่อยากให้ทำอย่างแรกคือต้องปิดพัดลมแอร์ก่อน
ใช่ครับ
นะครับเพราะว่าพัดลมเนี่ยจะเป็นตัวปั่นน้ำ
ตัวบึ้มน้ำเข้ามาเลย
ตีน้ำแล้วน้ำก็จะแบบบึ้สเข้าไปในนี้เพราะฉะนั้นปิดพัดลมแอร์ส่วนพัดลมเครื่องทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วแต่ในระดับที่ลุยน้ำอยู่เนี่ย
รอบเครื่องมันต่ำ
รอบเครื่องต่ำอยู่แล้วแล้วก็ความร้อนคงไม่มีเพราะน้ำอยู่ตลอดนะครับ
ไม่เท่าไหร่ ใช่ครับ
อีกอันนึงเมื่อลมปะทะเกิดน้ำเข้ามาปุ๊บนี่เลยเครื่องช่วงเราเร่งส่วนใหญ่คนลุยน้ำกลัวรถดับอีก
กลัวจะเร่งไว้เร่งไว้
เครื่องก็จะเร่ง โอเค น้ำก็จะเข้าทางนี้รูท่อหายใจของกรองอากาศส่วนใหญ่
นี่ครับ กออากาศอยู่นี่ปุ๊บท่อตึ๊ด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 คันนี้อยู่นี่
จะดิ่ง อ่ะมาร์ อยู่ตรงนี้นะครับแต่บางคันนี่คือ
นี่ เข้านี่เลยจ่อออกมานี่เลยเพื่อจะให้ลมเย็นเข้าเพราะฉะนั้นตอนนี้น้ำเย็นจะเข้า
จ่อรับตรงนี้เลย โอเค เพราะฉะนั้น
น้องๆก็ต้อง
ทำยังไงก็ได้ให้ท่อนี้สูงที่สุดอย่างเช่นถ้าเป็นพี่บีจะเลือกม้าตัวนี้ปุ๊บพี่บีแกะตัวนี้ละ
ใช่ครับ
นะครับแกะตัวนี้หาท่ออย่างอื่นมาสวมนะครับหรือจะเป็นท่ออะไรก็ได้ที่มัน
ท่อน้ำทิ้งอ่ะท่อน้ำทิ้งในห้องน้ำอ่ะย่น
พอให้มีอากาศเข้าได้ครับน้องๆต่อนะอาจจะใช้ฝากระโปรงมันหนีบออกแถวนี้
ๆใช่
ที่อาจจะเป็นท่อยางที่มันมี สลิงหรือมีอะไรอยู่ด้านในก็ได้
ท่อห้องน้ำที่เคยไหมท่อซิงค์ที่มันย่นย่นย่นสีเทาๆอ่ะเสียบเข้านี่ก็ได้ปุ๊บแล้วลากออกมาเลย
นั่นแหละ คือให้ เพราะเราไม่ได้วิ่งเร็วเพราะฉะนั้นพอให้แค่อากาศ
เข้ามาให้รถวิ่งได้พอไม่ให้น้ำเข้าเอาไว้สูง
เข้าไปเผาไหม้ได้ จบ อ่ะอันนี้เท่านี้ก็ประมาณหนึ่งละ
ประมาณนึง
น่าจะลุยได้แบบ safe safe นิดหนึ่งแต่ถ้าลุยแล้วดับเป็นยังไงเดี๋ยวจะไป
ใช่ครับ
test ให้ดู
โอเค
โอเคป่ะ
ยาวยาวยาว
ตามมานี่ก่อนเลย ไม่ก่อนลุยระดับที่พี่ว่า
อะไร
เราทำน้ำอันนี้ให้น้องดูน้ำบึ้งไปดูก่อนดีกว่าเอาปอติดเครื่องเลย
น้ำบึ้มน้ำบึ้ม
เดี๋ยวพี่เบียร์ยกตัวอย่างว่าเวลาลุยน้ำเป็นยังไง พัดลมมี2แบบนะครับเป็นพัดลมไฟฟ้าซึ่งพัดลมไฟฟ้าเนี่ย
ใส่เกียร์ไว้เปล่า
control ความเร็วไม่ได้ซึ่งอันนี้ถ้าแอร์ติดหรืออะไรติดพัดลมก็จะแรงมากส่วนถ้ารถกระบะพวกอย่างนี้ที่ใช้กันอยู่เนี่ย พัดลมจะมีตัวซิลิโคนหน่วงอยู่แล้วนะครับก็จะไม่มีปัญหาเท่าไหร่โอเค
เราจะบึ้มน้ำ
เราจะบึ้มน้ำให้ดู
พันห้าเลยนะคะ
เร่งอีกหน่อยเร่งอีกนิดนึง
ไปเลย พันห้าค้างไว้เลย
เร่งค้างไว้ดูนะครับดูนะครับ
ไปค้างไว้เลยค้างไว้เลย
ดูการตีดูการตี ผมลงมาปุ้ม โอเค โอเคโอเคโอเค คงพอเห็นสภาพนะแต่อันนี้มันเป็นรถดีเซลไม่มีปัญหาก็ดับเครื่องเลย รถดีเซลไม่ค่อยมีปัญหาครับแล้วพัดลมพวกนี้จะมีตัวซิลิโคนหน่วงเพราะนั้นลุยน้ำก็จะไม่เป็นไร
ใช่ อ่ะ
มันก็จะหนืดของมันไป
โอเค
แต่บอกว่ารถดีเซลในตอนนี้เอารุ่นเก่าจะมีประโยชน์มากน้ำท่วมเพราะ
มันถึก
มันไม่มีระบบจุดระเบิด
มันมีระบบเทคนิคเพราะฉะนั้น
ทำยังไงก็ได้ concept เดียว
เหมือนน้องๆที่บอกเมื่อกี้ครับคันนู้นถ้าเป็นคันนี้ถ้าเป็นพี่ใหม่ก็คือท่ออากาศคนนี้ครับไม่ใช้ครับถอดตรงนี้เลยแล้วใหม่จะต่อท่อไป นึกออกป่ะถอดกระจังหน้าก็ได้ถอดกระจังหน้าออกเลยแล้วต่อท่อมาอ้อมแล้วขึ้นบนเลยคือให้รถคันนี้ดูดอากาศโดยท่อที่ต่อเข้าไปใหม่ รถดีเซลดับได้อย่างเดียวคือน้ำเข้าเครื่อง
ใช่
รุ่นเก่าเนี่ย
รุ่นเก่านะพวก direct injection จะเป็นอย่างนี้
พวกถึกอะพวกควันดำอยู่อะ
แต่ถ้าเป็น common rail แล้วมันจะมีกล่องควบคุมแล้วอันนั้นจะเหนื่อยหน่อย
กล่อง ECU ครับ ลำบากนิดนึง
อันนี้ ลุยได้มิดนี่แน่นอนแต่ต้องท่อหายใจอยู่ข้างนอก
ใช่ ถูกต้อง
เป็นหลักเพราะนั้น
ต้องใจสูง
รุ่นเก่าคุณจะเป็นพระเอกแล้ว
ใช่ครับพี่ใหม่ยังเอามาเลยวันนี้
อ้าว
เอาเลย
ซับเหงื่อหน่อยไหมคะ
โอ้
สดนะเนี่ยคัดเดียวโอเคต่อไป
ไปต่อ
ลุยไปแล้ว น้ำเกิดมาแล้วสมมุติเนี่ยพัดลมดันลืมปิดอะไรแล้วน้ำตีเข้าไปตื้อ
ดับ ก็ไม่ดับ
ดับ นี่อันนี้น้องๆเห็นบ่อยอันนี้ของ Honda มันจะเป็นตัวล็อกเป็นสี่เหลี่ยม
ใช่
แต่ส่วนใหญ่
กำวงกลม
จะเป็นกะลากลมๆและจะมีคลิป
ใช่ครับ
ต้อง mark ไหมว่าคลิปควรจะอยู่ตรงไหน
ไม่ต้องครับก็คือเราไม่ได้รื้อตรงนี้เรารื้อตรงนี้บอกน้องดูน็อตเนี่ยจะเป็นเบอร์8ตัวเล็กรื้อ เอางี้อย่างแรกเลยน้องๆมาถึงอย่างแรกเลยนะรถดับเนี่ยมีอย่างเดียวไฟไม่จุดเพราะมันโดนน้ำอย่างแรกครับดึงนี่ออกมา ดึงออกไปถ้ามันมีน้ำมันจะมีเห็นน้ำเลยเอาโซเน็ตมา แล้วก็เหมือนเดิมครับ ฉีด ถ้าเกิดมีน้ำเข้าใช่ไหมฉีดเยอะๆเลยแล้วก็เทออกเลย เทนิดนึงแล้วก็เสียบกลับ อย่าโลกคือรถดับแล้วอย่าโลกลงมาแล้วรีบดึงมาหมดนะเดี๋ยวมันจะไม่ได้ไปไหนเพราะจำไม่ได้สายไหนเป็นสาย
สายไหนเป็นสายไหน
ดึงทีละหนึ่งแล้วทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อย
โอเค อ่ะไฮไลท์
แล้วก็ถ้าเราไปลองสตาร์ทรถถ้าติดปุ๊บจบไปต่อ
โอเค
ถ้าไม่ติด
ถอดกะลา
ถอดนี่ไง มันจะมีน็อตเลยครับถอดมามันจะมี3ตัว2ตัวแล้วแต่รุ่น
รุ่นกลมๆจะเป็นคลิปนะคลิปแกะคลิปออก
กลมไขน็อตก็มีนะ
โอเคนั่นแหละอ่ะไป
โอเคดึงมาปั๊บ เราจะเจอนี่ครับจานไอหัวนกกระจอกตรงนี้ถ้ามีน้ำมันก็จะไม่โดดใส่นี่ไม่ตีเขี้ยวเพราะฉะนั้นก็ต้องฉีดโซแนกเหมือนกัน
โอเค
อย่างเงี้ยครับ
โอเค
แล้วในนี้ก็ฉีดตัวแหนบกันไว้เลย
ตรงเขี้ยวโอเค
อย่างเงี้ยฉีดกันไว้
คือพูดง่ายๆน้องๆพอน้ำมันชื้นในนี้ปุ๊บเนี่ย
ไฟมันไปไม่ได้
ไฟแทนที่จากตรงนี้ผ่านตรงนี้ใช่ไหมครับจะมาหาตรงนี้เพื่อไปหาหัวเทียน
อ่า
มันกระโดดมั่วไงตรงนี้ชื้นไฟก็ยิงไปตรงนู้นตรงนี้เพราะนั้นการจุดระเบิดรถจะมั่วสุดยอดเพราะฉะนั้นมันก็เลย
ใช่ มันก็เลยไม่จุดที่หัวเทียน
ไม่จุดที่หัวเทียน
มันไปออกตรงอื่นหมด
นะครับเสร็จปุ๊บก็ใส่กลับ
โอเคเราก็ใส่กลับ
หรืออย่างนี้เราทำก่อนลุยเลยได้ไหม
ได้ครับ
ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งป้องกันไว้ก่อนเหมือนกันได้นะครับ
ใช่ คือถ้าน้องๆรู้ตัวว่ารถน้องเคยมีประวัติ
ต้องโดนแน่ๆ
รถลุยน้ำแล้วชอบสะอื้นสะอื้น วิ่งแล้วไม่ครบแบบต้องเร่งๆเงี้ยทำไว้เลยครับ
โอเค
เพราะว่าไม่งั้นน้องจะต้องทำในน้ำครับ
อ่ะมาคุยพี่บีต่อช่วยพี่ใหม่ใส่กลับสมมุติว่ารถน้ำท่วมไปแล้วครับน้องๆท่วมไปแล้วโดยที่เราไม่ทันป้องกันท่วมไปแบบครึ่งคันเอาง่ายๆอย่างนี้ก่อน คือสิ่งที่น่าจะต้องเสียหายไม่สุดคือระบบไฟฟ้า
ใช่
อย่างแรกที่รู้ตัวแน่นอนว่ารถน้ำจะท่วมถอดขั้วแบตเตอรี่ออกก่อน
ใช่
นะครับถอดขั้วแบตให้รถระบบไฟทั้งหมดในรถเนี่ยไม่มีซะ
ยกเลิกลงไปรถเลย
แล้วถ้าเป็นไปได้น้องๆครับ เอาแบตเตอรี่ออกมาเลยเพราะแบตเตอรี่เนี่ยถ้าเราต้องไปอยู่ในที่ที่ไม่มีไฟนะครับแบตเตอรี่เนี่ยก็ยังสามารถจะเป็นไฟให้เราได้อย่างน้อย 2-3 วัน
ไม่ได้
ไม่รู้จะเอาไฟที่ไหนตบไฟเลี้ยวออกมาตบไฟเลี้ยวออกมาก็จะมีสายไฟ2เส้นก็แตะบวกลบ น้องจะได้ไฟใช้ถ้าตามที่มีเข้าป่าจริงๆเนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณ3 คืนพอกลางคืนปุ๊บเราแตะให้มันติด
ใช่
แล้วเอาออกแล้วคือไฟแบตเตอรี่ยังใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้อยู่นะครับก็ยกออกมาใช้ซะแล้วก็ควรจะต่อไปคือแกะกล่อง ECU นะครับกล่อง ECU หน้าตาประมาณแบบนี้
อืม
นะครับคล้ายๆกันอันนี้อาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับ
แต่มันก็
คนที่ไม่ค่อยรู้เรื่องรถแต่มันเป็นไปได้
แต่ถึงเวลาก็ต้องทำแล้วล่ะจะต้องจ้างช่าง
ใหม่พาไปดูมาร์ทหน่อยไหมว่ามันอยู่ตรงไหน
ใช่นะ
อ่ะตามพี่ใหม่ไปก่อน
คือถ้าสำหรับคนไม่เป็นนะเรารู้ว่าบ้านตัวเองหนักแน่นอน
มันเยอะไปไหมเนี่ย
แล้วต้องโดน ถ้าถอดไม่เป็นจ้างช่างมาเลย ร้านใดอ่ะบอกพี่มาถอดกล่อง ECU ให้หน่อยเนี่ยครับกล่อง ECU ทรงอย่างนี้แล้วรถม้าไปอยู่ห้องเครื่องซึ่งการถอดม้าก็จะไม่ยากเลยเพราะเนี่ยดึงปลั๊กออกปึ๊บแล้วก็ถอดน็อตออกมายกกล่อง ECU เข้าบ้านเก็บ ก็คือถ้าน้องถอดไม่เป็นพี่แนะนำว่าคุ้มมากกับการที่จะจ้างช่างมาถอดให้
ถอดจริงเพราะมันแพงมาก
ใช่ครับ
เฮ้ยแต่บางรุ่นมันก็อยู่ในตรงนู้นใช่ไหมใต้เก๊ะก็มี
ใช่ใช่ใช่แล้วแต่ต้องจ้างช่างมาถอด
อันนี้แพงคุ้มที่จะถอด
คุ้มคุ้ม
คุ้มที่จะถอดอ่ะ
อ่ะ ไป
แล้วก็อีกอันหนึ่งถ้าเกิดรถแช่น้ำไปแล้วลุยน้ำไปแล้วอ้อย
คิตตี้แก่มาก
ค่ะ
อยู่ไหนอุปกรณ์
เฮ้ยเฮ้ยล่มไปไหนเฮ้ยล่ม ไปอ่ะ
เอาพี่ใหม่ถือร่มก่อน
เดี๋ยวพี่ให้ดูถ้ารถแช่น้ำไปแล้วจะเป็นยังไงนะครับพวกระบบน้ำมัน ระบบการขับเคลื่อนไม่ต้องแช่น้ำรถที่ลุยน้ำน้ำมัน กับน้ำมันจะไม่อยู่ด้วยกันครับอันนี้น้ำนี้น้ำมันนะครับน้ำมันยังจะมีสารหล่อลื่นอยู่นะเดี๋ยวพี่บีดูว่าถ้ามันไปอยู่ในเฟืองท้ายหรือในเกียร์เนี่ย
อ่า ใช่ อ่า
การผสมกันแล้วมันจะเป็นแบบไหนยังไงเอาอ้อยเช็คจนกว่าจะหยุด
อันนี้คือไขมันอ้อยเลยกู
โอเคไป อีวิธีป้องกัน ปล่อยเข้าไปเรื่อยๆไปเราไปอย่างอื่นก่อน
มันเขย่าทั้งตัวตั้งแต่ต้นแขน
วิธีป้องกันไฮไลท์อีกอันนึงครับน้องๆก็
นี่ครับน้องอันนี้ไฮไลท์จริง มา สี่เก้าคนต้องคนช่วย
เห็นวิทยาลัยอะไรสักอย่างหนึ่งเขาทำเป็นถุงซิปใช่ไหมถุงซิปสำหรับ ใส่เอารถใส่ไปในถุงแล้วรูดซิปน้ำไม่เข้าแต่ที่อย่างนั้นคงใช่ที่ครับก็แต่บังเอิญมันคงคิดได้พร้อมๆกันนะเพราะทุกคนก็เลยคิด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 กันขึ้นมาก็เช่นกันครับเราเอาผ้า คลุมรถที่กันน้ำได้ นะเป็นผ้าจะแพงนิดนึงที่กันน้ำได้
นี่พันกว่าบาทพันกว่าบาท
1,000 กว่าบาทใช่ไหม
ใช่
เรามาทำอย่างนี้ซะเอาลองดูแล้วกันเอาถอย
ต้องช่วยกันดึงป่ะ
ถอย
ย่อเอาลองฟัง
พี่เบียวข้างในขึ้นนะครับหงายซะ ตรงเลยตรงตรงตรง ตรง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 
พูดหมดวะ
ตรงตรงอีกอีกอีกอ๋ออย่างนี้ครับน้องๆ พี่ถอยหน่อยนึง ถอยนิดนึงเดี๋ยวดึงนี้ออกให้ได้ก่อน นิดเดียวอ๋อ
เฮ้ย มัน
เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้า เดินหน้า อ่ะพอ โอเค
พับข้างหลังของพี่ซีขอนิดนึงมันจะเดินได้
เดินหน้านิดนึงเดินหน้าเอามือขวาลงมา
อ๋อโอ้โห
นิดนึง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 ข้างหลังยังไม่ได้พี่บีข้างหลังมันพับอยู่อะค่ะอ๋อ อ๋อรู้ละมันพับไอ้เนี่ย เอาใหม่เราไม่ได้ดึงไว้แต่แรกคือต้อง
เอาพี่ซีถอยหลังนิดนึง
มันพับ
ถอยหลังถอยหลัง
ถอยหลังนิดนึง
พี่ซีถอยหลัง
เดี๋ยวก็ได้แล้วเดี๋ยวหลุดละถอยนิดนึงนิดนึงนิดนึง
โอเค
อีกนิดนึงค่ะพี่ซีถอยหลัง
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว โอเคพอเอาเดินหน้านิดนึงก็ได้ละ โอเค
เทปมาเทปมา
คนขับไม่ต้องออก
ได้คนขับออกก่อน อ้าว พี่เสียก่อน
โอเคพี่บีว่าเรา ไม่แค่นี้ก็พอแล้วล่ะ พี่บีเชื่อว่าน้องๆก็คงได้ไอเดียนะครับมาจากการได้อยู่ประมาณสัก เมตรหนึ่งจากผ้าคลุมรถที่เราใช้อยู่เพียงแต่ว่าคุณภาพผ้าต้องดีหน่อยนึง
ต้องเทพเลยต้องเทพ
หรือถ้าแย่มากๆคั่วกว่านั้นอีก ไปทำร้าน outdoor ครับเขาจะมี flysheet ขายหรือผ้าพลาสติกขายแล้วก็จะมีตัว
ไปใช่ไหมไอ้นี่ใช่ไหม
เขาเรียกว่าอะไรเดียสเปรย์นะครับฉีดเคลือบกันน้ำเข้านะครับ
นี่ไปเสร็จแล้ว โอเคโอเค ได้แล้วก็อีกอันนึงคือเขียนเป็นกระดาษไฟเหรอคะ
อย่างนี้แหละจริงๆถ้าเรา manage ผ้าคลุมดีๆเนี่ยมันอาจจะไม่สูงกว่านี้นะ
ใช่ไม่
เว
เพราะนี่หน้ายังเหลืออยู่
แต่เอาจริงถ้า step นี้ก็คือ
ลาเนี่ยคุณใช้ได้รับ message ใช่ไหมทางโทรศัพท์
การน้ำท่วมได้ประมาณนี้
เมตรหนึ่งแล้วนะ
น้ำท่วมระดับนี้เมื่อเช้าที่คุยกันจะซื้อสามขายกที่บ้าน
เพราะว่าแฟก
แต่ถ้า step นี้วิ่งใช้ได้ซื้อนี่แหละ
เสร็จแล้ว
โอเคอ้าวอ้อยเอาน้ำมันมาดู อ่ะสุดท้ายครับรถแช่น้ำลุยน้ำเสร็จแล้ว ถ้าคุณเอารถออกมาวิ่ง
นี่แหละครับ
น้ำมันจะสีกลายเป็นแบบนี้ครับ
ที่เขาบอกกาแฟใส่นมอะครับแต่นี่หนักนม
และอันนี้คือจะทำให้ระบบฟันเฟืองเนี่ยร้อนแล้วก็พังในที่สุดนะเพราะนั้น
ทุกอย่างพังหมด
เราถอดมาได้แล้วก็ควรจะรีบเปลี่ยนซะ
ใช่ครับ
อ่ะ ไปกันด้วยความรวดเร็วหลายเรื่องก็คงไปบอกๆต่อๆกันช่วยกันคนละไม้คนละมือนิดๆหน่อยๆนะครับก็แชร์ไอเดียกันนิดนึงก็หลายคนก็อาจจะคิดได้อยู่แล้วแบบนี้เพียงว่าเรามีโอกาส present เราก็ทำให้ดูเลยแล้วกัน
ใช่ครับ อีกนิดนึงถ้า step แบบนี้ถ้าบ้านใครคิดว่าชัวร์ต้องใส่นี้เลยอ่ะถ้าเป็นที่ใหม่นะ ภายในที่ใหม่รื้อทิ้งทุกอย่างเลยรื้อเข้าบ้านหมดเลยรื้อเคินขึ้นสูงๆอ่ะ รื้อทุกอย่างเท่าที่รื้อได้
คนรื้อได้ก็ตามปล่อยเข้าไปแต่คนอื่นคงรื้อไม่ได้หรอกอ้าวตามนี้ครับดูแลรถแล้วขอให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ด้วยดีเสียหายน้อยที่สุดกันแล้วกัน
ใช่ต้องรื้อครับ ครับผม ถ้าเราช่วยอะไรได้จะโทรมาสอบถามอะไรเกี่ยวกับปัญหาพวกนี้ยินดีจริงๆ
ยินดียินดี โอเค
จะเฟซบุ๊กจะอะไรก็ได้จะตอบหมดเลย ด่วนๆ เลยครับผมขอบคุณมากครับ
thank you
เจนออกเองนะ
อ่ะ